จากการที่เอ่อเขาเขางอกแล้วก็ย้อยไปข้างในปัจจุบันเนี่ยก็คือน้องไมค์ก็คือคุยกับพี่อนงทุกวันก็คือไอ้ตรงเนี้ย มันจากที่มันอยู่ข้างในมันก็ดันออกมาข้างนอกแล้วก็มามามาอยู่ตรงจมูกตรงข้างนอกแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคือหลุดเรียบร้อยแล้วค่ะเอ่อก้อน พี่อนง <laughs> คือคือมันเอาเอาภาพออกมาให้เห็นไม่ได้นะคะก็คือเนื้อตรงนั้นน่ะก็คือมันมันหลุดออกมาแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะแล้วก็ เอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อหมอหมอทางเอ่อ โรงพยาบาลราชวิถีนะคะที่น้องมายรักษาตัวอยู่เนี่ยท่านก็ทราบแล้วเพราะว่าทางนี้ทางนี้ก็แจ้งไปแล้วว่าก้อนเนื้อที่จมูกเนี่ยได้หลุดแล้วนะคะทีนี้ ทางคุณหมอทาง ราชวิถีนะคะก็ให้ ให้เอาชิ้นเนื้อตรงนี้นะคะขึ้นไปตรวจนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่อนงได้คุยกับน้องแหม่มแล้วเนี่ยทางคุณหมอโทรมาตามแล้วก็พอทราบว่า เนื้อที่จมูกเนี่ยหลุดออกมาแล้วนะคะ วันที่แปดธันวาเนี่ยค่ะ ทาง ทางโรงพยาบาลที่กรุงเทพเนี่ย บอกให้ทางแม่น้องมายเนี่ยไปเข้าตรวจระบบทาง คอมพิวเตอร์นะคะซึ่ง การตรวจร่างกายทางคอมพิวเตอร์เนี่ย โรงพยาบาลที่เพชรบุรีสามารถตรวจได้นะคะ วันที่แปดเนี่ยค่ะน้องแหม่มก็จะพาน้องมายไปตรวจ ที่โรงพยาบาลที่เพชรบุรีก่อนนะคะแล้วก็ทาง โรงพยาบาลที่ทางกรุงเทพทางราชวิถีเนี่ย ก็นัด นะคะให้น้องแหม่มกับน้องมายเนี่ยขึ้นไปนะคะ ไปตรวจเช็คหรือว่าไปไปไปดูผลนะคะในวันที่สิบหกธันวานี้ค่ะนะคะอันนี้อันนี้เนี่ยก็คือน้องแหม่มนะคะอันนี้ได้แจ้งพี่อนงมาแล้วนะคะว่าหมอทางราชวิถีนะคะก็คือผลผลตรงที่เนื้องอกออกมาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยพี่อนงเข้าใจว่าจะตรวจที่เพชรบุรีได้หรือเปล่าแต่ว่าพอคุยกับน้องแหม่มแล้วปรากฏว่าคือเคสทางเพชรบุรีเนี่ยโรงพยาบาลไม่สามารถที่จะตรวจได้นะคะเพราะว่าเคสของน้องมายเนี่ยเป็นหนึ่งในแสนนะคะแล้วก็เจ้าของเจ้าของไข้หรือว่าเจ้าของเคสนี้ก็คือโรงพยาบาลราชวิถีที่อยู่ที่กรุงเทพนะคะซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็เตรียมนะคะเตรียมเตรียมตรวจผล ก้อนที่หลุดออกมานะคะว่ามันจะมีเชื้อมะเร็งอยู่ไหมหรือว่ามันหลุดออกมาแล้วเป็นยังไงคือจากที่ เคยสีชมพู สวยๆก่อนครั้งแรกที่พี่อนงไปเห็นนะแต่ว่าปัจจุบันที่มันหลุดออกมามันจะเป็นแบบก้อนค่อนข้างที่จะแบบค้ำอะค่ะเหมือนเหมือนกับ สมุนไพรเราไปขับ ขับสารพิษหรืออะไรตรงนั้นออกมาทำให้เนื้อตรงนั้นเนี่ย มันมันมันดำลงไปค่ะแล้วก็หลุดออกมานะคะซึ่งน้องมายเนี่ยได้ส่งภาพมาให้พี่อนงดูเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อนงก็ยังบอกเลยว่า น้องไมค์ให้ทางโรงพยาบาลนะคะเขาเขาชั่งด้วยว่าน้ำหนัก ก้อนที่มันหลุดออกมาตรงนั้นเนี่ยเนื้อชิ้นเนื้อตรงนั้นเนี่ยมันหลุดออกมาเนี่ยเอ่อมันหนักประมาณเท่าไหร่นะคะเอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่อะไรเนี่ยพี่นงบอกให้น้องไมค์กับน้องแหม่มเนี่ยเก็บรายละเอียดตรงนั้นมาด้วยแต่ผลที่จะได้รับนะคะก็คือต้องรอจากทางโรงพยาบาลที่ราชวิถีนะคะตรวจผลนะคะถึงถึงจะทราบว่า ผลของก้อนเนื้อตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ครั้งแรกพี่อนงนึกว่าทางเพชรบุรีตรวจได้แต่ไม่ตรวจไม่ได้ค่ะก็คุยกับน้องแหม่มน้องไม้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะพี่อนงกับพี่น้องก็ซีโอพี่ผาเนี่ยกะจะไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนที่ก้อนเนื้อหลุดใหม่ๆแต่ พอเผอิญก็คือมีมีภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็เลย เอ่อแล้วก็คุยกับน้องแหม่มน้องไม้ก็บอกว่าคือคือไปแล้วก็ยังยังไม่ได้ผลอะไรนะคะแล้วก็เอ่อ ต้องต้องรอทางโรงพยาบาลทางกรุงเทพเนี่ยเขา เอ่อเขาเขาเป็นคนตรวจเองผลตรวจเองนะคะถึงถึงจะทราบนะคะอันนี้ก็เอ่อมาบอกนะคะพี่น้องชาวนพเก้านะคะทุกๆท่านนะคะที่เอ่อเป็นห่วงน้องไม้นะคะเอ่อแล้วก็เอ่อติดตามข่าวมาตลอดนะคะตอนวันนี้เนี่ยพี่อนงนะคะก็ได้นำข่าวดีตรงนี้มาบอกพี่น้องชาวนพเก้าทุกๆท่านนะคะที่ได้เข้ามาฟังไลฟ์เนี้ยให้ทราบแล้วนะคะว่าก้อนเนื้อของน้องไมค์หลุดเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้น้องไมค์ก็สุขภาพแข็งแรงค่ะซึ่ง จากเดิมเนี่ยที่พี่อนงเคยไลฟ์ไปแล้วนะคะว่าตอนที่น้องไมค์ทรุดหนักๆเนี่ยตอนนั้นน้องไมค์หนักสามสิบเก้ากิโลใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันเนี่ยน้องไมค์หนักสี่สิบสามกิโลนะคะพี่อนงก็